น่าจะสี่ สี่ปีแล้วครับ ใช่ก็วันที่ ห้า มีนาคมนี้ปล่อยเพลงใหม่นะครับ ตอนหนึ่งทุ่มตรงทาง YouTube นะครับ แล้วก็เอ่อ streaming platform ทุก streaming platform เลยอืมมันแตกต่างกันไหมมันมันมันแตกต่างกัน แต่มันก็มีจุดที่เหมือนกันก็คือมันมันใช้อารมณ์เหมือนกัน มันคือศิลปะเหมือนกัน การแสดงเราใช้ศิลปะในการเอ่อ express ทั้งหน้าตา แต่แต่การทำเพลงการทำอะไรมันมันออกมาในในในดนตรีอะไรเงี้ยใช่มันแต่ด้วย cause ของมันอ่ะมันก็คืออารมณ์ที่มาตั้งแต่ตอนแรกเหมือนกัน แต่เอฟเฟกที่คนดูได้รับมันคนละแบบใช่ทำทำเองทำเองครับใช่ก็ออกออกเองตั้งแต่แรกเลยออกออกเองใช่ใช่ใช่ก็ก็ออกเองทั้งค่า produce ค่านู่นนี่นั่นค่า เอ็ม วี ค่าอะไรอะไรเงี้ยครับใช่มันยากไหมหรอ ผมว่าถ้าถามว่ายากไหมมันก็ยากแต่แต่แต่มันก็ชอบไงมันก็อ่ามัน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 เพลินอะไรเงี้ยครับใช่หลักๆก็จะมีเพื่อนผมที่เคยเล่นซีรีส์ด้วยกันอ่า Yellow นะครับ ใช่แล้วก็ตอนนี้วันที่ ห้า ที่จะปล่อยก็ทำกับ The Best อะไรอย่างงี้แล้วก็เอิ่มมีเพลงกับโอ้หลายคนเลยมีเพลงกับหลายคนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวก็รอติดตามครับทุกคน